เคยเจอปัญหา เบรกล็อกไหมครับช่าง ในรถพ่วงรถเทรลเลอร์ ในรถพ่วงรถเทรลเลอร์นะครับเบรกมันใช้ลมลมดันนะครับเป็นระบบลมดัน เบรก มันล็อกนะครับคือคือตัวพ่วงมันล็อกตัวตัวลูกมันล็อกเนี่ย นะครับแล้วไปดึงมือเสือดูมือเสือนั้นปกติมันจะมีลมไปเฉพาะเส้นแดงใช่ไหมครับ พลขับพลขับก็รู้นะครับลมจะไป จะมีลมเฉพาะเส้นแดงเท่านั้น ส่วนเส้นดำจะไม่มีลมนะครับลมเราต้องเหยียบเบรกก่อนมันถึงจะมี แต่ว่ามันมีไปทั้งสองเส้นเลยพอเปิดวาล์วปุ๊บมีไปสองเส้นนะครับ ปัญหามันคืออะไร เบรกล็อกนี่ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ปัญหาของมันคือมือเสือน่ะ มันจะมีลมมาเฉพาะเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะไม่มีลมนะครับเส้นนี้ต้องเหยียบเบรกก่อนเท่านั้น แต่ปัญหาที่ท่านได้เจอว่าเมื่อเบรกมันล็อกแล้ว พอเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ พอเปิดวาล์วไว้แบบเนี้ยมันจะมีลมไปตัวนี้ด้วยปกติตัวนี้จะไม่มีนะครับ เนี่ยนะนะฮะ ตอนนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่นะครับผมจะปิดให้ดู ผมปิดนะครับ ผมจะเปิดตัวนี้ออกมันจะไม่มีลมนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีลมนะครับ แต่ถ้าเส้นแดงนั้นลมจะไปตลอด เส้นแดงเนี่ย เห็นไหมครับผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะดึงออก มันมีลมนะครับ โอเคผมจะวางเส้นแดงไว้ตรงนี้ผมจะเปิดลมนะครับผมจะเปิดลม เห็นไหมฮะ แต่เปิดเส้นนี้จะไม่มีอะไร เห็นไหมครับเงียบกริบแบบนี้ ถ้าเจอปัญหามันมาทั้งสองเส้นเบรกมันล็อกแน่นอนครับ ปัญหาของมันอยู่ตรงไหนผมจะพาไปดู ปัญหาของมันอยู่ที่ล็อกหางนะครับ ล็อกหางล็อกลูกนั่นแหละ มันรั่วครับ ช่างจะได้ไม่งงนะครับเมื่อเจอปัญหานี้แก้ไขได้ทันทีเลย อันนี้ผมหารุ่นเก่าไม่ไม่ไม่ได้นะครับรุ่นนี้เขาเลิกผลิตแล้ว ล็อกหาง พลขับสิบล้อรู้รู้นะครับมองมองดูจะรู้ทันทีนี่ล็อกหางล็อกลูกนะครับ เวลาเราจอดเบรกมันจะล็อก แต่มันหาไม่ได้แล้วรุ่นนั้นเขาเลิกผลิตหรือมีก็ก็คงต้องค้นหาที่อื่นไกลในหนองคายเนี่ย หนองคายของผมเนี่ยอะไรจะเอาเป๊ะไม่ได้ต้องมีฝีมือในการโมดิฟายด้วยนะครับ ผมเลยเอารุ่นใหม่มาใส่ รุ่นใหม่ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ถอดเอาตัวจอยน่ะหนึ่ง สองสามเนี่ย ถอดเอาตัวเดิมมันถอดในนี้มาใส่ ใส่เข้าไป แล้วก็ต่อเข้าระบบเดิมมันได้เพียงแต่ตัวนี้จะอยู่ผิดตำแหน่งหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่ลมมันข้ามคือลมมันจะมาเส้นนี้ครับลมมันจะมาเส้นนี้ เรายังไม่ได้สั่งให้ล็อกแต่ลมมันไปตรงนี้ก่อนนะครับลมมันไปก่อน นั่นแหละเมื่อมันไปมันก็ไป ไปเท่ากับว่าไปกดหัวเบรก ไปกดหัวหัววาล์วเบรกไว้มันก็เลยเลยเป็นเหมือนลักษณะว่าเบรกไว้ตลอดเวลานะครับ โอเคผมจะเอาลมขึ้นมา ตอนนี้ผม ลมผมเหลืออยู่สี่ครึ่ง นะครับผมจะปั๊มลมขึ้นมาก่อนนะครับ รถคันนี้ของบริษัทไทยเบเวอเรจนะครับ ส่งเบียร์ช้างมันจะมี ติดตามตัวตลอดนะครับ ผมสตาร์ทอยู่เนี่ยทางบริษัทเขารู้นะ รถขยับไปไหนเขารู้หมดสตาร์ทเครื่องกี่ครั้งเขารู้หมด เพราะเขามีกล่อง นี่ จี พี เอส นะครับระบบ จี พี เอส ผมจะปั๊มลมขึ้นมาที่เก้านะครับ ผมจะปั๊มลมขึ้นมาที่เก้าบาร์ โอเคนะครับ ตอนนี้มันโบตัดออกไปแล้ว เสียงผมได้ยินเสียงโบตัดปั๊บ คือมันโอเคแล้วเก้านะครับ เมื่อเราล็อกหางนะครับ ผมจะล็อกหางนะ ล็อกลูกนะ เห็นไหมครับ เสียงมันล็อกคลักมาเนี่ยนะ พอเราปลดล็อก นะครับ ลมมันจะเดินมาทางนี้ เมื่อมันรั่ว เมื่อมันรั่ว ลมมันมาเส้นนี้ แต่เรายังไม่ได้สั่งล็อกหางมันรั่วไปเนี่ยทำไมมันถึงไปเกี่ยวกับเบรกจอดได้อย่างไร ผมจะพาไปดูต้นเหตุมัน เมื่อเมื่อเรายังไม่ได้ล็อกหางนะครับ ยังไม่ได้ล็อกหางเนี่ย ยังยังไม่ได้ทำแบบนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ลมลมไปแล้วนะครับ เพราะผมล็อกเมื่อกี้เนี่ยผมจะเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ลมจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ข้ามมานี้ แต่ถ้ามันเสียนะครับ หมายถึงตัวนี้ที่มันเสียแล้วเนี่ย เราเรายังไม่ได้ล็อก แต่ลมมันข้ามมานี่เลย มันไปส่งผลถึงตัวไหน ไป ผมจะพาไปดู ไปรู้จักสาเหตุมัน เมื่อเมื่อเมื่อที่เอ่อเอ่อตรงล็อกหางนะครับ ตรงล็อกหางนั่นน่ะ ลมมันรั่วข้ามมาได้ โดยที่ที่เรายังไม่สั่งให้ล็อก ลมมันข้ามมา มันมา มันมาไหนครับ ดู มันมาเส้นนี้นะครับ มันจะมาเส้นนี้ เราไม่ได้สั่ง มันจะข้ามมานี่เลย มาเส้นนี้ มันจะข้ามมานี้ พอข้ามมานี้แล้ว มันก็จะมานี่ ดูดูมือผมนะครับ มาเลย มันก็จะมาเข้าหัวจ่ายตัวนี้ หัวจ่ายตัวนี้จะมีลมก็ต่อเมื่อเราเหยียบเบรกเท่านั้นนะครับ เราเหยียบเบรกปุ๊บ ลมจะมาเส้นนี้ ถ้าเราเหยียบเบรกลมจะมาเส้นนี้ เพื่อมากดลูกสูบลง เพื่อเปิดลม ไปสั่งให้เบรกนะครับ ไปสั่งให้หม้อลมข้างล่างนี้เบรก แต่ อันนี้เราไม่ได้สั่งลมมันมาเลย มันเลยทำให้เบรกนะครับมันเลยทำให้เบรก ตอนนี้ผมจะผมจะ ใส่มือเสือตัวนี้เข้าไป นะครับผมจะใส่มือเสือตัวนี้เข้าไปตอนนี้เบรกมันล็อกอยู่นะครับ ไปดูว่าเบรกที่ล้อมันล็อกอยู่ตอนจอดนะครับตอนนี้นะ ลักษณะว่าเราจอดรถเบรกมันจะล็อกแบบนี้ครับ ท่านเห็นไหมครับ เบรกทั้งสี่ล้อนะล็อกนะครับอยู่ในตำแหน่งเบรกนะครับดูสปริงมันยาวๆเนี่ย มาดูผ้าเบรก ผ้าเบรกแต่แต่ละล้อก็กดแน่นคือเบรกแล้วนะครับขยับไม่ได้แน่ ผมจะไปเสียบมือเสือตัว สีแดงเข้านะครับ แล้วเบรกมันจะปลด ตัวนี้นะครับ พอผมใส่มือเสือตัวสีแดงเข้าไปแล้วผมจะเปิดลม เปิดลมที่วาล์ว แล้วมันจะสั่งให้ปลดเบรก ตัวเทรเลอร์ตัวหางนะครับ ท่านได้ยินไหมครับ ไปดูทีนี้ว่ามันปลดจริงไหมมันปลดเบรกจริงไหม เห็นสปริงไหมครับมันหดเข้าไป ทั้งสี่ล้อนะครับแล้วก็มาดูเบรก มันห่างออกไปแล้วคือมันปลดเบรก ทุกล้อแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าหากว่ามันรั่วลมมันข้ามไป หมายความว่าเส้นดำก็มีลมด้วยเนี่ยเส้นดำเนี่ย เปิดเปิดแบบนี้มันจะมีลมทันทีนะครับถ้าเสียบเข้าไปมันก็จะกลายเป็นเบรกอีกแหละ เห็นไหมมันไม่มีนะครับตอนนี้ โอเคผมจะเสียบเข้าไป ถ้าเราไปเหยียบเบรกที่แป้นเบรกนะครับเราเหยียบเบรกที่แป้นเบรก ลมจะมาเส้นนี้ เพื่อมากดลูกสูบตัวนี้ลง ให้เบรกให้รถเบรกได้ ผมก็เปลี่ยนเลยแล้วครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วล่ะ วาล์วตอนนั้น นี่ชิ้นส่วนเก่ามันนะครับ ชิ้นส่วนเก่าที่จริงมันไม่เสียนะครับ แต่บริษัทนี้เขาแม่นยำมากถ้ามึงเสีย กูเปลี่ยนกาวรูดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คือในเมื่อมันหมดอายุการใช้งานตัวหนึ่งมันเสียพวกพักพวกมันก็จะต้องไม่สมบูรณ์แน่นอนเขาสั่งเปลี่ยนหมดนะครับ ไทยเบเวอเรจนะครับ บริษัทที่รับส่งเบียร์ช้าง ทั่วประเทศนั่นแหละครับ ไทยเบเวอเรจเป็นระดับบริษัทระดับประเทศนะครับอันนี้หน่วยงานที่หนองคาย ซึ่งผมก็ซ่อมทุกคันครับ โอเคผมจะขึ้นไปเบรกนะครับ มันโอเคนะครับ คือสำหรับท่านเจ้าของรถ หรือว่าพลขับก็ฟังผมเพียงเพื่อรู้นะครับ แต่ช่างช่างไม่ต้องคุยกันมากครับช่างบางคน เขายังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เมื่อดูวิดีโอของผมแล้วเมื่อเขาเจอภายภาคหน้า เบรกมันล็อกตัวลูกตัวเทเลอร์ มันล็อกเขาจะรู้ทันทีว่าเล่นตัวไหน อ๋อเห็นช่างฮาเบิร์ตบอกว่า มันรั่วที่หาง ตัวล็อกหางก็มันเล่นมันเลยครับ ถ้ามีการโมก็โมแบบผมเนี่ยโมไม่ยากหรอกครับ นะฮะโมไม่ยากหรอกช่าง ตอนนี้ตัวตัว เด่นลมอากาศออกแล้วผมก็จะต้องหาวิธีติดตั้งเข้าไปให้มันเข้าลักษณะเหมือนตัวเดิมมันนะครับอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับช่างพลขับก็ไม่ต้องงงพลขับเมื่อท่านเจอนี้ท่านก็แนะนำช่างได้ เอาเห็นตาฮาเบิร์ตแกบอกมันเป็นตัวนี้นะเป็นเป็นตัวนี้เล่นเลย นั่นแหละ นะครับ ท่านเจ้าของรถก็เหมือนกันดูวิดีโอผมเอาไว้เพื่อประดับความรู้นะครับผม โอเคผมผมขอขอบคุณที่ติดตามผมจะเก็บรายละเอียดของงานก่อนนะครับสวัสดีครับ